เออนะเอาไปไว้ที่ร้านเดี๋ยวค่อยเลือกเอา
เอาเข้าไปปนนั้นมันจะไปเลือกลื้อเละเทะ
ไม่เละไม่เละมันจัดเป็นชุดอยู่แล้วเอาไป เอาอันไหนไปบ้าง
ไปไหนเข้าห้าง
อันนี้คืนให้นะเต๋อ อันนี้185มีอยู่3เส้น
โอ้
เอาไป
โอ้
ลอง เดี๋ยวแยกก่อนเดี๋ยวแยกชุดก่อนอันนี้เดี๋ยวค่อยคืน ไอ้ล่าสุดนี้185นะ185 55 16อ่ะยิง อันนี้185 56อันนี้215 215 55 16ไป215บอกน้าเต๋อด้วย215 55 16
เฮ้ยผมไม่ต้องเอาเข้าหรอกพี่ผมไม่มีที่วางแล้ว
เอามา
เนี่ย สองแถวแล้ว
มันไม่ถ้างั้นเราก็ดันเข้าไปอีกไหม
อะไร
กระดับเข้าไปไหมล่ะแล้วจะเอาของพวกนี้ลงตรงไหนอ่ะ
ผมว่าวางแล้ว
ไม่กระดับเข้าไปตรงนู้นมันยังว่างอยู่ไง เอามางั้นเอาคืนมา เนี่ย ที่ช่องเนี้ยมันว่างเยอะเลยเนี่ยเราดันเข้าไปอีกอ่ะ มีเพลงเบิ่ง
ในหัวใจ เพลงในหัวใจ
สาวเต้าง้อยคอยอายเฮะ อยากโดนช้อนแกงว่ะอยากโดนช้อนแกงว่ะ
อยากชอบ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  อยากเข้าโรงพยาบาลแบบช็อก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  ฝันว่ามีคุณหมอมาเคาะประตูก๊อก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 
อันนี้คือลูกลิงเลยอะลูกลิง มันว่าแม่ลูกควายมันลูกลิง
ลูกลิงแม่ก็ต้องเป็นลิงต่อ
ลิงจึงได้สิงามป่านนี้ เนี่ยพี่ว่าดันในพวกเนี้ยเข้าไปตรงนู้นนะเต๋อตรงเนี้ยช่องนั้นยังว่างเยอะอยู่เลยนะเห็นไหม เนี่ยดันเข้าไปไหม ติดมุมไปนู่นเลยเอาตรงนี้ลงแล้วก็ไปวางแถวนี้เลยเนี่ย โอ้ยเมื่อแฟนบ้าโอ้ยนี่แม่
เอ้ยจะมาเจอ ก็มาดิครับ
ไร้สาระเอง ไอ้ไม่ขนยาง
เอ้ย
ขนยางแมบขนยาง
เฮ้ย ไป ว่า
เนี่ยเบอร์ทรายด้วย235
225หรือ225
วี
เนี่ยแหละที่ไอ้นั่นมันเอาอ่ะ
วงการ
ที่อาบังมันเอาเนี่ยแหละ
มากาตา
ไม่ตอบ ใช้ได้
เลโก้เลโก้ เลโก้โอ้โอ้โอ้
ถ้ามึงอยากได้ดอกโล้นๆแบบเนี้ยเนี่ยมึงมาเอาไปสิเนี่ย ข้างหลังนู่นนะนู่นนะ
มันก็ไม่เอายางปู
ไอเนี่ยมันก็สำหรับแต่ว่าอันนี้มันเป็นกึ่งกระบะ กึ่งพวกไอเนี่ย
พูดกัน
แล้วสองเส้นนั้นน่ะ สามเส้นนั้นน่ะ
ผมมันไม่มีที่วางแล้วจ้ะ
ไม่มีที่วางแล้วก็ไว้เป็นแถวมันไง เนี่ย16แล้วก็ไว้เป็นแถวมัน อันนั้นเนี่ยขอบอะไรจานไอ้
ผมโง่เลย
16 เอานี่ไปเลยนะ
ฮัลโหล
ผมโง่เลย
โอนขึ้นไปเลยไหม
ผมโง่เลย
มา
เออวางไว้โต๊ะกูก็ได้โต๊ะไอ้ตรงนั้นน่ะหาอะไรทับหน่อยแค่นั้นน่ะ
หญิงทำงานค่ะ
ผมโง่ไป
ลุก
เช็คเข้าธนาคารกูไม่ได้เข้านะเว้ยเช็คยอดสูงหรือเปล่า
อ่ะ16
ไม่แล้วยอดมันสูงเปล่าแต่ละใบอ่ะ
ระวังนะระวังระวัง อันนี้เพชรนะแจง
โอ้ยมึงหลายวันแล้วมึงก็มาทิ้งที่ไว้ให้กูยังไม่เข้าเดี๋ยวพี่ฝนก็มาตามที่ตูดอีก
ไป
เออวางไว้นั่นแหละ
เอาเนี่ยเข้าไปข้างในเลยไหมไม่ต้องไปข้างนอกอะขอบ20อะไว้นู่นเลยไหม นู่นอะข้างในอะ
พ่อห้อมเรียงไว้นี่หมดแล้ว
มันเข้าไปนู่นกันนะ เอาไปเลย
ไว้ไหนอ่ะ มันไม่มีที่วาง
ก็เอาไปก่อนไงจะพวกนี้ลง
นี่วางไว้ตรงของพี่อ่ะพี่จะเอาไปไม่ใช่เหรอ
มานี่
เออ เชื่อเหอะเดี๋ยวพรุ่งนี้แฟนพี่เขานั่งรถกลับบ้านวันซืนพี่ก็ได้ไปแล้ว
อืม
ไป จะ
หญิงไป
จะไป
เอาเข้าข้างในว้า
ไม่ไปจิจ้าจิจ้ากับแฟนแล้วไป
Our lives have been magic, seems fantastic.
เอาไปเปล่า สองถุงนั่นน่ะ
I used to have a old wall with a mattress.
ไม่จะว่านะแม่
Funny when you want it, suddenly you have it. You find out that your goal's just plastic.
แค่ 200
Every day, every night, I've been thinking back on you and I.
สั่งว่าเอาไปไม่หนักหรอก
Every Every night I work my whole
เนี่ยตรงนั้นนะว่าไหมอะดันเข้าไปแล้วเอาตัวเนี้ยดันเข้าไปอีก มันไม่พอหรอกมันเยอะอยู่แล้วเอาลงไปอะ
Coming down. I work my whole life just to
เนี่ยมันขอบ16เนี่ย
right, just to realize
เอาไปให้แจนนะ ยิง
everything I
ขอบ16ไปให้น้าแจนเขียน
Everything I need is on the
ไม่ใช่ไงให้แจนเขียน
เดี๋ยว แล้วก็เคลียร์
Everything I need is on the ground. They don't hear me though. Yeah, what goes up must come
ก่อนมันมั่ว
down. They don't hear me though. You run out of time. My world's been hectic,
มึงจีขนบ่ มึงจีขนบ่แล้วแล้ว
What the world in my head?
Trying to send a message.
แล้ว
แจวแต่ว่าวางไว้ก่อนก่อนมั้ง
Minute I'm without you, I regret it.
แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้พระประแดงมาก็ให้พระประแดงซื้อก่อนแล้วก็
Thinking back on you and
มีมาแล้วก็เคลียร์ของพี่แอนออกไปแล้วค่อยจัดร้านใหม่
Every day, every night, I wait my whole life just to get right,
พระประแดงจะเข้าพรุ่งนี้เขาบอกแล้ว
to be like. Look at me, I'm never coming down.
น่าจะอีกวันสองวันทำงานเสร็จ
I wait my whole life just to get right, to realize.
เคลียร์แค่เฉพาะตรงนั้นออกไป เนี่ยเราตั้งไว้เหมือนเดิมเอาของลงแล้ว
อะไร วะ
Everything I need is on the everything I need.